ค่ะ เราจะเริ่มโดยการนะ ถักเป็นห่วงค่ะ แล้วก็รัดห่วงไว้ก่อนแบบนี้ จากนั้นถักโซ่หนึ่งนะคะ ต่อไป ถักนะคะตัว X นะคะ ตัวที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ นิดาจะใช้เข็มกัดนะคะ ติดไว้ก่อนค่ะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า เออ เราจะจบ และเราจะปิดงานตรงหลักนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะถัก X ตัวที่สองค่ะ เราจะถัก X ทั้งหมด หก ตัวนะคะ ค่ะ เราก็ได้ครบ หก ตัวแล้วนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆดึงเส้นสั้นนะคะ เข้ามาแบบนี้มันก็จะเข้ามาชิดกัน ค่ะ ปลดเข็มกัดที่อยู่ออกก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็ จะให้เพื่อนๆนะคะ ซีลงหลักที่เราติดเข็มกัดเมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ สองเส้นนะคะ แล้วเราก็ดึงกลับมาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ ต่อไปถัก V นะคะ เราจะถักลงตรงนี้นะ ถัก V ก็คือ X สองตัวในหลักเดียวนะคะ เราจะถัก V ทั้งหมด หก ตัวค่ะ อ่า นี่เราก็จะกัดเข็มกัดไว้ที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเพื่อนๆคล่องแล้วนะคะ ก็แล้วจำหลังได้เนี่ยไม่ต้องติดก็ได้นะคะ แต่อันนี้นิดาสาธิตเพื่อให้สังเกตง่ายๆเนาะว่าถักยังไงนะ ค่ะ ต่อไปนะ เราก็เริ่มถักตัว V ตัวที่สองเลยค่ะ ค่ะพอจบแถวที่สองนะคะ เราก็ปิดงานค่ะตรงหลักที่หนึ่งแบบนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ต่อไปขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะ ถัก X ค่ะ ลงหลักนี้นะคะ หลักแรก ต่อไปถัก V ค่ะ ค่ะ นับเป็นหนึ่งชุดนะคะ แบบนี้ เอ็กซ์ วี หนึ่งชุดนะคะ ต่อไป X ค่ะ และหลักถัดไปนะคะ ก็ถัก V ค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะ จะได้ทั้งหมดหกชุดนะคะ แถวที่สี่ที่ห้านะคะ เราจะเริ่มโดยการขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะ ทั้งแถวเลยค่ะ เราจะได้ X ทั้งหมด สิบแปด X นะคะ ให้ถักแบบนี้สองแถวเนาะ ก็คือแถวที่สี่และแถวที่ห้านะคะ ถักเหมือนกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นแถวที่หกแล้วนะคะ ให้เราขึ้นต้นแถวโดยการถักโซ่หนึ่งค่ะ จากนั้นให้เราถัก X นะคะ ลงไปตรงหลักแรกเลยค่ะ ต่อไปถัก A นะคะ A ก็คือการถัก X อะค่ะ แต่ยังไม่รวบนะ แล้วถักอีกครั้งหนึ่งแบบนี้แล้วก็รวบค่ะ อันนี้ หนึ่ง A นะคะ ต่อไปก็ถัก X ค่ะ และจากนั้นก็ถัก A ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ทั้งหมดหกชุดค่ะ X A X A หกชุดนะ ค่ะ ก็ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ของแถวที่หกนะ จากนั้นเราก็ปิดงานเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปแถวที่เจ็ดนะคะ ขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ จากนั้นถัก A นะคะ แบบนี้นะคะ จะได้ A ทั้งหมดหกตัวค่ะ อันนี้ตัวที่สามแล้วนะคะ A ตัวที่สี่ค่ะ อันนี้ A ตัวที่ห้านะคะ จากนั้นนะคะ ก่อนที่จะจบในตัวที่หกนะคะ ให้เพื่อนๆนำใยสังเคราะห์นะคะ มาใส่ลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ถ้าใครไม่มีใช้สำลีได้นะคะ โดยเราจะใช้แหนบในการยัดใยลงไปนะ มันจะง่ายขึ้นค่ะเพื่อนๆ ใส่ประมาณนี้ก็พอนะ ไม่ต้องแน่นมากค่ะค่ะ ก็พอยัดใยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ถัก A อีกตัวค่ะ คือตัวสุดท้ายนะคะ เป็น A ตัวที่หกนะคะ แล้วเราก็ปิดงานเลยค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆดึงไหมขึ้นมายาวๆประมาณนึงนะ เพื่อที่จะเย็บปิดตรงหัวมันนะคะค่ะ เราก็ได้จำนวนตามที่เราต้องการแล้วนะคะ อันนี้เป็นลูกใหญ่ก็จริงนะคะ แต่เป็นไหมห้าพายนะคะ ห้าพายก็คือถักเหมือนสี่พายเลย มันก็จะได้ลูกขนาดต่างกันนะคะ เพราะว่าเส้นไหมมันต่างกันเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะค่ะ ต่อไปให้เพื่อนๆ เอ่อ ร้อยไหมนะคะ เพื่อเราจะเย็บให้มันเป็นติดกันนะคะ เป็นสร้อยนะ เนี่ยค่ะ ก็เย็บให้มันอยู่กึ่งกลางแบบนี้นะ ค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆไล่ระดับตามที่เราชอบได้เลยนะคะ เรียงสีเรียงอะไรให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็เย็บไปแบบนี้นะ พอเราร้อยเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ ให้เราดึงเชือกยาวๆเลยค่ะ ดึงไหมพรมยาวๆเลยนะคะ แล้วถักโซ่ค่ะ ตามนี้นะคะ เริ่มถักตรงนี้เลยค่ะ ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงความยาวที่เราดึงไว้ค่ะ ก็ถักสุดความยาวที่เราดึงไหมพรมไว้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็เลื่อนเข้ามาแบบนี้ค่ะ ค่อยๆขยับนะคะ ให้มันมาชิดกัน เพื่อที่เราจะถักโซ่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เห็นไหมคะ ให้เราถักโซ่อีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ ทำตามที่นิดาทำได้เลยนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ตรงนี้ให้มันชิดนิดนึงเนาะ ให้มันชิดนิดนึงนะคะ ค่ะ ดึงกลับเข้ามา ค่อยๆค่ะ จากนั้นเราก็ถักโซ่เลยค่ะ ถักให้ได้ความยาวเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เราถักไว้ เนี่ยค่ะ ให้มันเท่ากันนะคะ เท่านี้ก็จะเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลอกคอน้องแมวที่ทำมาจากด้ายเศษไหมหรืออะไรที่มันเหลือเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วเราเอามาผสมกันเนาะ จะได้ไม่เหลือทิ้งค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ วันนี้ก็จบลงแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามกัน บ๊ายบาย